สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมยามแลงอีกแล้วจ้า ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าเนาะจ้าเนาะ ก็ 2 ทุ่มแล้วจ้า นี่แอมว่าจะมาปลูกผักจ้านี่ กับแอมว่าจะเอา นี่ แอมว่าจะเอากะเพราอะจ้ะ นี่แอมว่าจะเอากะเพราเนาะจ้ะเนาะ เอามา นี่ เอามาปลูกอะจ้ะ เพราะว่าใส่กระถางมันหลายเกินไปโพดเนาะจ้ะเนาะ นี่ แต่ว่าปีนี้ผักบ่ค่อยงามปานใดเลยจ้ะ เดี๋ยวอันดับแรกแอมก็จะลกหญ้าออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ หลังเลิกงานเนาะจ้ะ หญ้าก็งามกว่าผัก ปลูกพอได้กินละจ้ะ แอมก็บ่ค่อยมีเวลาได้เบิ่งสวนดอก มีแต่แฟนเพิ่นเบิ่งให้จ้ะ กลับมาก็ 2 ทุ่มกว่า หญ้าก็หลายหลาย นี่จ้ะ บ้านผักเนาะ ปลูกพอได้กินละจ้ะ หลังน้อยๆ ลกออกมานี่มีแต่หญ้าหลาย ขนาดลกออกนำเรื่อยๆ ต้นนี้ก็แก่แล้วนี่ จะได้ลกออกแล้ว ปีนี้อันโหระพาบ่งามปานใดเลยจ้ะ มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหลืองๆ แหม นี่แอมก็จะเอามาปลูกนำหมู่นี่ล่ะจ้ะ พรวนดินแหน่จักหน่อย ถ้าบ่แยกออกแอม มันแหย่กันโพด มันหลาย แอมก็จะเอาลงจั่งซี้แล้วล่ะจ้ะแม่นบ่วะ สิเฮ็ดจั่งใดดี ถ้าแยกออกคักๆแอมก็ย้านเขาบ่ยัง แอมสิเฮ็ดเป็นจุ่มจั่งซี้เลยบ่วะ ถ้าแยกออกเป็น เดี๋ยวถ้าอันใดเป็นต้นใหญ่แหน่แอมก็จะแยกออกอยู่ดอก เดี๋ยวแอมเบิ่งก่อนสิจั่งใด ก็เอามาปลูกใกล้ๆโหระพา ใกล้ผักอีตู่ ตำกันพอดีละปีนี้ อยู่ร้านไทยก็ขายแพงเด้อจ้ะผัก ได้ยินเสียงแอมเว้าบ่เนาะ อยู่ไกลแหม แอมก็ฝากคลิปไว้นำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอมกับน้องโมนาแหน่เด้อจ้า อันนี้แอมก็พามาเข้าสวนเนาะจ้ะเนาะ พามาเข้าบ้านน้อย น้อยอีหลีเด้อจ้ะ มีส่ำนี้ล่ะ นี่ ความกว้าง แต่ว่าเสียดาย ผักกำลังงามจั่งซี้ หน้าหนาวก็เข้ามาพร้อมพอดี โอ้ ผักจั่งซี้น่ะจ้ะ มันบ่ยังถึงหน้าร้อนเด้ พอมันเริ่มหนาวมาใบมันก็ร่วง แอมก็บ่ได้กินแล้ว ซื้อกินอย่างเดียวแล้วบัดนี้ นี่แอมว่าจะปลูกหลายๆแล้วเอาใส่ช่องแข็งแหมจ้ะ นี่ ออกมาประมาณนี้ เห็นบ่เนาะพี่น้องเฮาก็ได้ คือสิแยกเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้ เบิ่งดูว่าปีนี้มันสิงามบ่แต่ว่าโหระพาแอมตายไปหลายต้นแล้วเด้จ้ะ มันเป็นเหลืองๆ ถามแฟนอยู่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยหลายบ่ เพิ่นก็ว่าบ่ได้ใส่นะ สงสัยปลูกแต่อันเก่าๆแล้วมันเลยตายบ่จ้ะ แอมก็เสียดาย เขากำลังงาม ก็ผัดมาตาย ทุกปีนี่ขึ้นว่าแม่นเกือบจะเพียงแอวแล้วเด้จ้ะ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ไปหน้ามาหลังเลย มีเวลาแหน่แอมก็เฮ็ด เพราะว่าหยัง มีแต่แฟนเพิ่นเฮ็ดให้ เขาก็เฮ็ดงานคือกัน แอมก็อิโตนอยู่เด้ กินแต่ว่าโตกินหลายกว่าเพิ่น นี่ แอมก็สิ จักผักหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ มันก็รวมกันจักผักอีตู่โหระพา นำหมู่นี้กำลังขึ้นเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่จ้ะ แอมจะเอาใส่นี่นะ ข้างหลัง หันข้างให้แหน่เด้อจ้ะ <laughs> แอมขยับไปหลายบ่ได้ <laughs> บ่มีพื้นที่ เดี๋ยว เบี้ยเขาเบี้ยยังเป็นเบบี้อยู่ก็ยังมีน้อยๆอยู่ ใหญ่บ่ทันกัน พ่อไส้เดือนก็ย้านอยู่คือกัน <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะ เอ็มก็โดนแล้วบ่ได้ปลูกอยู่จั่งซี้อยู่เด้จ้ะแต่ว่าก็ย้านอยู่ แต่ว่าสมัยเป็นเด็กน้อยแต่กี้บ่ย้านปานนี้เด้จ้ะ มาอยู่นี่ผีบ้าผีป่วงเห็นหยังก็ย้านเบิด คันเขาต้นใหญ่แน่นี่จ้ะต้นใหญ่แน่แอมก็จะใส่ นี่ต้นนี้คือกันนี่จ้ะอยู่หม้องกลางๆนี่ ต้นกลางๆนี่ก็เริ่มเหมือนจะบ่รอดแล้ว มันเป็นอิหยังแอมว่ามันเป็นโรคอิหยัง มันเป็นโควิดนำบ่หึผักนี่ก็เลย นี่จ้ะอยู่มุมนี่คือกันเนี่ยมันตายแห้งกรอบๆเข้าไปเลยนี่ แอมบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง มันจริงๆแล้วมันติดแล้วนะ มันบ่น่าจะตายความหมายของแอม แอมจะปลูกใส่อีกเนาะด้านใดเนาะ โซนนี้สิเป็นผักอีตูจ้ะแต่ว่าเตี้ยๆหนึ่ง บ่งามปานใด นี่มันก็จะเลื่อนมาให้เบิ่งนำล่ะจ้ะนี่ แอมก็จะวางไว้นี่ก่อน แต่ว่าอันนี้บ่เอามาปลูกปกติทุกปีนี่ก็จะงามบักคักเด้จ้ะนี่แต่ว่าปีนี้มันเป็นหยังมันคือบ่งามคือกัน ตายเบิด นี่จ้ะ เนี่ยแอมเพิ่งเอามาปลูกเด้มันก็ตายแหมจ้ะ นี่แอมซื้อมาใหม่อีกเนาะ เพื่อเราใส่กับขนมปัง นี่จ้ะแอมจะลองเอาเขาไปปลูกข้างนอกคันจะเอาทิ่มก็เสียดาย หรือว่าข้างในมันร้อนเกินไป บางมื้อคันช่วงร้อนก็ร้อนคักช่วงหนาวก็หนาวเข้ามาคัก ผัก ปรับนำบ่ทันเลย นี่จะงามเนาะ ทุกปีนี้ได้กินฮอดเนี่ยจะหน้าหนาวถ้าหิมะบ่ลงนี่มันได้กินตลอดเลยจ้ะนี่แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหยังมันคือบ่งาม นี่จ้ะนี่เห็นบ่ช่วงนี้ ตายเบิด นี่แอมก็จะแกะเขาออก มาเลย ลองเบิ่งว่าเขาสิยังนำเฮาอีกบ่ จะปลูกเข้าไป มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ แอมพาลงสวน ปลูกพอได้กิน อันนี้ก็จะเป็น นี่ มันจะไปทางอื่นแล้ว แอมจะลองเบิ่งว่ามันจะรอดบ่ เพราะว่าแอมซื้อมาเฮ็ดกินนะจ๊ะ แล้วบัดทีนี้แอมก็เลยบ่ได้เอามาปลูกนะ บ่มีเวลาเทิงเฮ็ดงาน จนเขาสิไปทางอื่นแล้วค่อยสิเอามาปลูก เขาสิยืนนำเฮาบ่ ลองเบิ่ง ยืนก็ยืน หอมๆ จ้ะ โหระพาฝรั่งเนาะ ไว้ใส่สลัด นี่จ้ะ มีแต่หญ้า อันนี้แอมก็จะเอา เขาตาย ออกมาต้นนี้ จะเหน็บไว้นี่ครับ เดี๋ยวแอมจะไปเอาน้ำมารดกันจ้ะ ตรงที่แอมปลูกเนาะ Papa? Papa?
Mhm.
Kannst du Wasser bringen? Wasser zum Gießen bringen?
Ja.
Danke.
Viel?
Ja, an
Oder
Kanne.
große Kanne oder kleine Kanne?
Kannst du groß. Ist okay. บอกให้แฟนเอาน้ำมาให้แหน่ <laughs> Aber heute hast du noch nicht gegossen, ne?
Doch. Hab schon. Gieß nicht alles.
Oh, Papa, ich brauche mehr. Kannst du etwas noch geben?
Ja, du musst aber nicht alles, normalerweise
Nur hier.
nicht alles gießen, weil ich hab schon.
Nein, ich muss nur diese. Guck mal da. Ecke
Ah,
von mir. Ich habe auch gekocht.
ja, ja.
Nur ein bisschen, dann klein Kanne ist okay.
แฟนเพิ่นว่าเพิ่น เอากองดากให้ท่านผู้ชมให้หมู่ๆเบิ่งแล้วบัดนี้เอ้า เหมือนผักโหมบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ โอเค danke.
Von da noch mal ein bisschen. Dankeschön.
เด้หญ้าให้ บอกขอบคุณนะ ประชดนะ นี่จ้ะ จ้า จังใดแอมก็ฝากคลิปเข้าสวนนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมนะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย